กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่สองที่เราจะมาทริปบึงกาฬของเรานะคะ วันนี้เราจะไปขึ้นที่หินสามวาฬ ตอนนี้จริงๆเราตื่นกันตั้งแต่ตีสี่เพราะว่าเรากะว่าเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วเราน่าจะเป็นรถคันที่คันที่สองแหละเพราะคันที่หนึ่งนำเราไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ประมาณตีห้าครึ่งค่ะ
งั้นบอกพี่เขาแซงไปได้เลยไหม
เราบอกพี่แซงได้เลยค่ะ แต่ว่าไม่น่าจะได้ เพราะว่าทางขึ้นนี่ก็ค่อนข้างชันนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูทางขึ้นของเราตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปถึงจุดข้างบนของหินสามวาฬ แล้วก็ เคยน่าจะเคยมีคนถามว่าเราเป็นรถกระบะแล้วเราเอามาเองได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นทางที่ค่อนข้างชัน แล้วก็ต้องใช้แรงรถที่เยอะเช่นเดียวกัน
แล้วก็สลับซับซ้อนมากนะฮะมีทางแยกทางเลี้ยวนะฮะ
เออใช่ เพราะว่ามันไม่มีป้ายบอกนะคะ มันน่าจะใช้ความแบบชำนาญของเส้นทางของคนในพื้นที่
เราดูไปข้างหน้าฮะ
สังเกตจากกล้อง
กล้องเรากล้องเราก็ การสั่นก็ประมาณนึง
ต้องเราไม่มีโหดกันสั่นเนี่ย
ไม่มี
ให้ดูเส้นทางที่มาก็นะฮะ
เต็มไปด้วยกิ่งไผ่
มันมันเป็นดินแล้วอ่ะ
ไม่สามารถขึ้นมาเองได้
เนี่ยถือว่าเป็น ผ่านงานละ ไม่ผ่าน
จ้างสิบบาท
เป็นทีมงานได้ละ
อ่า
อันนี้เป็นกล้องที่สั่งงานด้วยเสียง
นี่ค่ะเราเริ่มเห็นหินแล้วค่ะ
อ่าพูดไปเลยเออ เออ
เออ
เห็นแล้ว
เราก็กะว่าเราจะมาทันพระอาทิตย์ขึ้น
ไม่แน่ใจว่าจะรอเราหรือเปล่า
แต่พระอาทิตย์ก็
ใช่พระอาทิตย์จะรอเราไหมแต่เราก็แบบเราก็แอบดูแอปเขาบอกพระอาทิตย์ขึ้นตอนหกโมงหกโมง
แล้วตอนนี้ก็เหลืออีก
นี่ก็
อีกประมาณ
สี่นาทีสิบสี่
สิบสี่นาที
ทาง
นาที
จะหกโมงค่ะ
ดูทางนะคะ
นี่นะครับ
ใช่เราเป็นคันที่สองนะคะในรอบ
รถเก่งไม่ต้องถามว่าขึ้นได้ไหมนะครับ
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้แน่นอน
ขึ้นไม่ได้ค่ะ เพราะเขาไม่อนุญาต
อืมใช่
<laughs> ถ้าเขาถ้าเขาอนุญาตก็
ไม่ได้แน่นอน
ก็อาจจะได้
ขึ้นไม่ได้
<laughs> อ่ะ
ก็ต้องต้องมีเจ้าหน้าที่มาช่วย
โหดมากอ่ะโอ้ย
โอ้โห นี่ถ้าฝนตกอะทางมันก็แอบแบบลุกลังนะ
เธอจะเป็นยูทูบเบอร์นะ เละน่าจะไปให้เละ
เออ
เออ
เลยอ่ะ เออแต่ถ้าเจ้าหน้าที่พาขึ้นก็ดีอยู่
โอเคนะ ป่ามันก็มีหลายยี่ห้อเนาะ ไม่รู้ว่าวันทริปนี้เราจะกินน้ำเปล่ายี่ห้ออะไรกัน ต้องมาดูว่าใครชอบกินรสอะไรกัน
นั่นแหละเราก็จะพูดให้
เดี๋ยวไทย เขาบอกว่าเรื่องของมึงเหอะคนติดตามแค่สองร้อยกูไม่แคร์หรอก เดี๋ยวดูจริงอยู่ประมาณห้าคน
หินสามวาฬประกอบไปด้วยวาฬแม่ วาฬลูก วาฬพ่อ ในวันนี้พวกเราจะพาไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่หินวาฬแม่กันนะครับ
ตอนเช้าเราจะไม่ไปวานพ่อนะครับ
และหากเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ภาพมุมสูง ทางพี่ๆที่พาเราขึ้นมา ก็มีบริการถ่ายภาพให้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของราคาก็สามารถพูดคุยตกลงกันได้เลยครับ นอกจากที่จะได้ภาพสวยๆแล้ว เพื่อนๆยังสามารถได้วิดีโอสวยๆกลับไปอีกแน่นอนครับ นอกจากหินสามวาฬแล้วยังมีหินช้างประตูสวรรค์และสร้างร้อยบ่อที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ
โอเคค่ะ เพื่อนคะ ตอนนี้เราลงมาจากตัวหินสามวาฬแล้วจุดที่พี่เขาพาเรามา อันนี้คือหินช้าง ถ้าเพื่อนมองเห็นจะ อันนี้เห็นค่อนข้างชัดเลยว่ามีลักษณะเป็นแบบช้าง มีตาช้าง มีหูช้าง แล้วก็จะมีงวงที่ชัดนะคะ ที่นี่คือสร้างร้อยบ่อนะคะ พี่เขาบอกว่ามันเป็นลักษณะจากการกระทำทางธรรมชาติทำให้ตัวหินเนี่ยมันมีลักษณะเป็นหลุมเนาะแล้วก็มีลักษณะของความเป็นหลุมเนี่ยจำนวนค่อนข้างเยอะนะ
และสุดท้ายแล้ว หากเพื่อนๆชอบคลิปของเราฝากกดไลค์ กดติดตามให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ